ฟลุ๊ค
อืม
ฟลุ๊ค
เออ ไอ้
ไม่ง้อแล้วเหรอ
แม่ เลยเป็นไรเป็นโกรธเขาทำไมอ่ะ
ไม่ง้อแล้วใช่ไหม
ตัวเองห่วย เน็ตก็ช้าเน็ตอบต
ก็บอกให้ว่าเอาตังค์กินข้าวไปเติมเน็ตบ้าง กินเน็ตตลอด
ตัวเองอะไรเนี่ยเขาเน็ตเร็วมาก
อะไร
เน็ตเขาเร็ว
บ่เกี่ยวเลยอุ้ยบ่เกี่ยวจะคนเนาะ บ่เกี่ยวจะคนเนาะ ไม่ผู้ใดเกี่ยวเลยเนาะ
ไม่รู้
แหม่ความคิดนี้เป็นของหนูคนเดียวเลย
เองอะรู้ป่ะ เขาโกรธตัวเองนะ
โกรธอะไร
ก็เลยไม่คุยกับเขาเองไม่สนใจเขาไม่ทำอะไรเขาเลย
เอ้า ก็บอกว่าจะมาไลฟ์แล้วทำไมมาไลฟ์ แล้วทำไมโกหก
ก็นี่ ก็ตัวเองไม่สนใจเขาไงมีอะไรก็ได้ไงไม่ใช่ดิ
ไม่ก็ตอนนั้นไง
เขาไม่ได้โกหกหรือเขาอะนั่งดูตัวเองอยู่แต่เขาไม่เม้น
ก็รู้ใช่ไหมว่าเขาบอกว่าถ้าเลย15 นาทีไปจะไม่นาทีที่15ไป แต่แสดงว่าไม่ได้ดูเอาแม่
ไม่ มาโกรธเขาไม่สนใจเขาอะนะ
เอาสิ
แล้วก็มาโกรธ
มากดอะไรก็ไม่มาขึ้นไลฟ์กับเขาบอกว่าจะมาขึ้นไลฟ์ก็ไม่มา
ฮะ ก็มาเถียงเขาเถียงต่อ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 อย่างนี้แหละ
เถียงอีหยัง
ตัวเองเถียงเขาไง
เถียงตอนไหน
เนี่ยเถียงอยู่เนี่ย
ก็บอกว่าจะมาไลฟ์ไหม
แล้วเขาโอเคเขาบอกว่า เขาจะมาไลฟ์ตุกับตัวแล้วตัวเองก็ไม่สนใจเขาพอเขามาขึ้นไลฟ์แล้วเขาก็ขอโทษไปแล้วแล้วตัวเองก็ไม่สนใจเขา
ขอโทษแบบไหน
ขอโทษครับพยายามจะไม่ทำแล้ว